ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการตัดค่ะ ค่อยหว่านปุ๋ยไปแล้วเนาะค่ะเนาะหว่านปุ๋ยไปแล้วก็มาทำการตัดค่ะ เวลาตัดค่ะ ตัดนี่ ให้ต้นข้าวสูงกว่าระดับน้ำค่ะ เบิ่งค่ะ บางคนตัดบ่เป็นเด้อค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ อันนี้จะประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะตัดต่ำกว่านี้แล้วแต่แล้วแต่ขนาดของต้นข้าวเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นต้นข้าวเป็นขอแล้วเฮาก็จะตัดสูงแน่ค่ะ เพราะว่า หน้าทงนี่นี่ข่อยหว่านไว้นานแล้วค่ะ เพิ่งมาตัดใบข่อยก็เลยได้ตัดสูงค่ะ ตัดเหนือจากน้ำประมาณ หนึ่งคืบเนาะค่ะเนาะแล้วแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน บางคนเพิ่นจะตัดต่ำกว่านี้ ข้อดีเนาะค่ะเนาะข้อดีของการตัดใบข้าวค่ะหนึ่งข้าวแตกกอดีค่ะสองรวงข้าวใหญ่ค่ะ สามเนาะค่ะเนาะอันต้นข้าวนี่ จะสูงท่วมต้นหญ้าค่ะ เวลาหาตัดไปแล้ว ต้นหญ้านี่ อันหญ้าที่ดอกแก่ไปแล้วนี่ เพิ่นก็จะ เน่าเปื่อยไปตามน้ำเลยเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่นจะบ่พ่นขึ้นมาแซมเขาเนาะอันนี้คือข้อดีนะคะ อ่ะเว้าข้อดีสู่เพื่อนๆฟังค่ะข้อดีของการ ตัดใบข้าวในนาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าวานนี่ เพิ่นจะบ่มีช่วงระยะห่างเนาะค่ะเนาะถ้าแม่ช่วงระยะห่างเนี่ยเฮาก็จะสามบางคน บางคนหว่านไปแล้วบ่เกิด บางคนหว่านไปแล้วเกิดทีเกิดทีหลายเฮาก็ต้องมาตัดใบค่ะ ของข่อยนี่ก็จะเกิดทีในจักหน่อยค่ะ ก็เลยต้องมาทำการตัดใบ ถ้าห้ามบ่ตัดใบนี่ เวลารวงข้าวออกมาเนาะค่ะเนาะจะมีรวงเล็กค่ะรวงไม่ใหญ่เนาะเออเว้าเว้าสู่กันฟังค่ะ อันนี้เป็นความรู้เนาะค่ะเนาะ ข่อยนี่จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนรองพื้นค่ะ ก่อนจะมาทำการหว่านข้าวเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้มาทำการตัดค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็เลยต้องตัด ตัดใบใบของเพิ่นนี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวอีกที่หนึ่งค่ะ เพราะว่า ในนานี้มีน้ำเนาะค่ะเนาะใบข้าวก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปอีกทีหนึ่งค่ะเน่าเปื่อยสลายไปเนาะค่ะเนาะ บางคนน่ะเพิ่นเสียดายใบข้าวค่ะบ่ต้องเสียดายใบข้าวค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ข้าวจะรวงใหญ่รวงสวยเนาะค่ะเนาะ อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะมื้อนี้